ปลูกหน่อไม้ฝรั่งง่ายนิดเดียวสวัสดีครับทุกคนพาทุกคนมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี่ครับเราปลูกหน่อไม้ฝรั่งจากเมล็ดนี่นะครับเมล็ดเอาเมล็ดแดงนี่ยังเขียวอยู่เอาเมล็ดแดงนะครับพอมันแดงเราก็นำไปปลูกครับแบบบี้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 เอาใส่เมล็ดแล้วปลูกทั้งเม็ดลงไปเลยให้มันขึ้นเป็นกระจุกครับเนี่ยครับเราก็เพาะใส่ถาดได้เมล็ดนะครับเพาะใส่ถาดประมาณเจ็ดวันสิบห้าวันก็จะงอกพันนี้เหมือนต้นสนเลยครับผมเหมือนต้นสนนะครับพองอกไว้แล้วนะครับเราย้ายถาดนะครับย้ายออกจากถาดไปเลี้ยงไว้ ใส่ถุงนะใส่ถุงไว้พันนี้ฮะ ไว้จนต้นใหญ่หน่อยอ่าต้นประมาณนี้นะครับเราคิดว่า เราจะนำลงดินแล้วเราก็ลงแปลงครับผมมานำมาลงแปลงกันพอเลี้ยงไว้สักพักหนึ่งสิบห้าวันเดือนหนึ่งแล้วแต่นะครับเราก็นำมา ลงแปลงปลูกนะแปลงปลูกเป็นแปลงแปลงอิฐปลูกนะครับ ปลูกกินเองทุกคน แต่ผมจะมาแชร์ว่าในคลิปนี้ได้ทั้งกินเองนะทั้งกินเองและหน่อนะครับ ตอนออกหน่อที่เรามันเยอะเกินเราก็นำไปขายได้เงินนะครับแต่หลักๆจากการปลูกพันนี้นะที่ผมปลูกเนี่ย ขายเมล็ดพันธุ์กับต้นกล้าดีมากเลยครับผม ปลูกแล้วเราได้เมล็ดเราไม่เอาครับเราเลี้ยงต้นให้มันใหญ่เพื่อเอาเมล็ดนะครับ แต่เพาะเมล็ดขายเพราะว่าคนส่วนมาก ขี้เกียจเพาะครับเพราะเพาะมันต้องลงทุนนู่นซื้อดินซื้อกระถางแล้วก็มีคนเพาะขายให้แล้วเนี่ยคนเขาจะชอบครับผมผมก็เลยได้มาเพาะได้อาชีพใหม่หันเพาะหน่อไม้ฝรั่งขายแล้วพามาทุกคนมาปลูกปลูกคนนี้ครับ และไปเป็นพืชที่อึดมากครับทุกคนอึดมาก ปลูกเอาไว้ กินนานแสนนานชั่วอายุเลยเพราะมันยิ่งมีเง่าเยอะมันหน่อยิ่งแตกดียิ่งมีเง่าเยอะหน่อยิ่งแตกดี ยิ่งถ้าเราจะกินหน่อเราก็ตัดยอดทิ้งให้หมดเลย ตัดต้นทิ้งเราต้นเริ่มเริ่มมีพรรษาเยอะตัดตัดแล้วมันก็จะแตกแตกหน่อนะฮะเนี่ยปลูกวิธีปลูกขุดลงไปแล้ว ปลูกลงไปขุดหลุมนะครับปลูกลงไป เนี่ยแล้วกลบดินครับ กลบดินนะฮะ กลบดิน ประมาณนี้ครับผมแล้วก็รดน้ำครับ ทุกคน นี่ฮะ เราปลูกให้มันเป็นกอยใหญ่ครับ พอเลี้ยงได้สักสัก สักพักต้นใหญ่เราก็ตัดยอดตัดตัดตัดหรือถ้าเราจะเลี้ยงเลี้ยงต้นเราก็ทำค้างก็ได้นะครับทำค้างให้ยอดขึ้นตรงแต่ยอดไม่ขึ้นตรงถ้าเราจะกินหน่อเราเลี้ยงให้มัน ให้มันกอใหญ่แล้วก็ตัดตัดพอพอตัดเสร็จก็จะแตกเป็นหน่อขึ้นมาให้เรากินเรื่อยๆ สำหรับคนที่ปลูกไปกินเอง ฮะเนี่ยแชร์ปลูกหน่อไม้ฝรั่งง่ายนิดเดียวครับผม แล้วถ้าอยากเรามาขยายพันธุ์ด้วยตนเองนะครับสร้างรายได้เห็นแปลงเล็กๆปลูกแค่นี้นะ เงินน้อยๆสร้างรายได้ให้อยู่ได้นะพอกินนะพอพีพอกินมันไม่พอเพียง ยังไม่เพียงพอ แต่พอกินนะครับพอกินเหลือก็ขาย ขายทั้งเมล็ดขายทั้งต้นพันธุ์นี่เสร็จแล้วเรารดน้ำทุกคน รดน้ำเสร็จ เดี๋ยวเขาก็จะแตกสบายดูแลง่ายครับหน่อไม้ฝรั่งถ้าเกิดปลูกน้อยๆดูแลง่ายทุกคน ปึ๊บ นี่ฮะต้นใหญ่ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดเราพันนี้นะทุกคนถ้าเราจะเอาเราจะกินหน่อเราก็ตัดเลยตัดต้นทิ้งไปเลยแล้วหน่อก็จะแตกมาแต่ในในคลิปนี้ผมจะเลี้ยงเอานี่ครับผมจะเลี้ยงเอาเมล็ดให้มันออกดอกเอาเมล็ด เมล็ดผมได้ได้มากกว่าหน่อนะครับ เมล็ดผมได้มากกว่าหน่อ หน่อ เราพื้นที่เราน้อยเราเลี้ยงเอาต้นพันธุ์นะเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเราจะกิน เราจะกินหน่อก็ตัดต้นทิ้งหน่อก็จะแตกขึ้นมาก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับปลูกหน่อฝรั่งง่ายนิดเดียวครับทุกคนปรับ